ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เรียนทุกท่านนะคะสำหรับบทเรียนนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดและการสร้างแบรนด์ค่ะนะคะสำหรับผู้เรียนที่ตั้งใจจะทำธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะขอแนะนำว่านอกจากความรู้ทางด้านการเงินการบัญชีหรือว่าภาษีแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของการตลาดและการสร้างแบรนด์ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะจะ เริ่มต้นด้วยว่าความสำคัญของการตลาดนั้นเป็นลักษณะแบบไหนนะคะหลักการพื้นฐานทางด้านการตลาด 4.0 นะคะรวมถึงแนะนำเรื่องส่วนผสมทางการตลาดนะคะการตลาดแบบออนไลน์เทคนิคการใช้สื่อออนไลน์ในการเพิ่มยอดขายค่ะนะคะเรามาดูกันที่เรื่องแรกเลยนะคะในเรื่องแรกความสำคัญของการตลาดจากที่ปรมาจารย์ทางการตลาดได้กล่าวไว้นะคะฟิลิป คอตเลอร์นะคะคอตเลอร์ได้กล่าวไว้ว่า marketing puts the meaning into product not the product itself นะคะนั่นหมายความว่าในเชิงของการตลาดนั้นนะคะสินค้าเนี่ยมีความสำคัญนะคะการตลาดให้ความสำคัญกับตัวสินค้ามากนะคะสินค้าชนิดหนึ่งอย่างเช่นอาจจะเป็นโทรศัพท์ iPad iPhone อย่างเงี้ยค่ะนะคะหรืออาจจะเป็นค่าย Samsung ก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากค่ายไหนตัวไหนถ้าเรามีการบอกว่าสินค้าชนิดนี้มีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์อะไรเพิ่มเป็นพิเศษเพื่อเสริมให้กับสินค้านั้นมีความสามารถที่โดดเด่นก็นั่นจะเป็นการประชาสัมพันธ์ถึงตัวสินค้าด้วยนะคะฉะนั้นจะเห็นว่าการสื่อสารการตลาดนะคะมีบทบาทสำคัญมากนะคะในการที่จะสร้าง meaning เพิ่มความหมายสร้าง story ให้กับสินค้าต่างๆนะคะเราจะเห็นได้ว่าการสื่อสารการตลาดที่ดีนั้นก็จะนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้ด้วยนะคะแล้วก็การสร้าง นำสินค้านั้นเนี่ยไปสร้างรายได้ให้กับกิจการได้นะคะต่อมานะคะก็มาดูว่าการตลาดนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราจะทำการตลาดของสินค้าหรือบริการของเราให้ดีนั้นควรเริ่มที่ตรงไหนนะคะไม่ยากเลยนะคะอันดับแรกเนี่ยคงจะต้องดูก่อนว่าสินค้าหรือธุรกิจของเราที่เราคิดจะทำในสตาร์ทอัพนั้นนะคะเราสร้างและพัฒนาสินค้าหรือบริการนั้นให้มีความแตกต่างหรือยังนะคะในธุรกิจปัจจุบันนั้นมีคนคิดที่จะทำสิ่งที่เราต้องการทำแล้วหรือเปล่านะคะหากคิดอะไรที่แตกต่างโดดเด่นนะคะมีไอเดียแปลกๆนั่นอาจจะทำให้สินค้าของเราเป็นที่น่าสนใจก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะแนะนำนั้นก็คือนั่นเรื่องว่าสินค้าของเรานั้นเป็นที่ต้องการของลูกค้าหรือเปล่านะคะมีการสร้างมูลค่าหรือสร้างคุณค่าสูงสุดให้กับผู้ใช้ได้อย่างไร นะคะการตลาดก็ยังรวมไปถึงการทำกลยุทธ์นะคะกลยุทธ์ในเรื่องของการตั้งราคานะคะจะมีการกำหนดโครงสร้างราคาสินค้าที่เหมาะสมอย่างไรนะคะไม่ถูกเกินไปและไม่แพงเกินไปนะคะเป็นที่ยอมรับในตลาดผู้บริโภคได้นะคะต่อมาก็ยังรวมไปถึงเรื่องของการศึกษาพฤติกรรมผู้ใช้นะคะการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวสินค้าด้วยแบรนด์ทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักสินค้าเราด้วยแบรนด์นั้นนะคะแล้วก็การวางกลยุทธ์การตลาดให้เหมาะสมกับสภาวะการแข่งขันซึ่งถือว่าทำอย่างไรที่จะทำให้สินค้าของเรามีความได้เปรียบในการแข่งขันในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันนะคะจะเห็นว่าการตลาดนั้นเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะคะที่จะทำให้ธุรกิจสตาร์ทอัพของเราประสบความสำเร็จได้ค่ะนะคะถ้าเราเห็นว่าการตลาดมีความสำคัญแล้วนะคะเรามาดูเรื่องต่อไปกันค่ะ นะคะเรื่องต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องของหลักการพื้นฐานทางการตลาด 4.0 นะคะซึ่งในยุคนี้เนี่ยถือว่าเป็นยุคเศรษฐกิจดิจิทัลใช่ไหมคะซึ่งมีการได้เปรียบในการแข่งขันมีการแข่งขันกันสูงมากนะคะจึงมีความจำเป็นที่ว่าถ้าเราก้าวเข้าสู่ยุคการตลาด 4.0 แล้วเนี่ยถ้าจะเริ่มทำธุรกิจก็จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกับการตลาดแต่ละยุคสมัยด้วยนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะจะได้เข้าใจถึงกลยุทธ์ในการตลาดที่เปลี่ยนไปในแต่ละยุคได้นะคะเรามาดูที่ยุคแรกนะคะการตลาดในยุค 1.0 นะคะสำหรับการตลาดในยุค 1.0 นั้นนะคะจะเป็นยุคที่เน้นผู้ผลิตเป็นใหญ่นะคะเน้นตัวสินค้าเป็นสำคัญหรือที่เราเรียกว่า production oriented marketing นะคะเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะเอาคุณภาพมาเป็นหลักแล้วก็ดูฟังก์ชันการใช้งานที่คงทนหลากหลายนะคะสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตสินค้าได้อย่างไรนะคะดูว่าสินค้าเราเป็นความต้องการตรงกับความต้องการทางการตลาดได้อย่างไรโดยยึดหลัก 4P นะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูว่า 4P คืออะไรหลังจากนี้นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้บริโภคเข้าถึงตัวสินค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ นะคะสำหรับยุคต่อมาคือการตลาดในยุค 2.0 นะคะยุคนี้เนี่ยเน้นผู้บริโภคเป็นใหญ่นะคะเน้นความพึงพอใจของลูกค้านะคะจะเห็นว่าเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะเปลี่ยนจากเน้นตัวสินค้ามาเป็นเน้นลูกค้าเป็นหลักนะคะทำยังไงให้ลูกค้าพึงพอใจนะคะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า customer is God นะคะหรือลูกค้าคือพระเจ้าหรือลูกค้าคือพระราชานะคะนั่นคือเป็นยุคของ customer oriented marketing นะคะสำหรับยุคนี้เนี่ยนะคะนักการตลาดจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจแล้วก็ยินดีที่จะจ่ายเงินจากกระเป๋ามาซื้อสินค้าหรือบริการของเรานะคะเพราะฉะนั้นการตลาดในยุคนี้เนี่ยจะเน้นการทำการตลาดแบบแบ่งกลุ่มเป้าหมายหาจุดเด่นของตัวเองแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนั้นนะคะแล้วอาจจะรวมไปถึงทำอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการของเราใหม่ที่เรียกว่า Brand Loyalty นะคะต่อมาในเรื่องของการตลาดยุค 3.0 นะคะยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนจากการให้ความสำคัญจากสินค้าจากความพึงพอใจ เริ่มที่จะเน้นความรับผิดชอบของสังคมมากขึ้นนะคะที่เราเรียกว่า Corporate Social Responsibility นะคะหรือ CSR นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเน้นความสำคัญต่อสังคม แล้วก็เริ่มให้ผู้บริโภคเนี่ยมีส่วนร่วมมากขึ้นในการออกความคิดเห็นเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนั้นๆนะคะเริ่มที่เรียกได้ว่าเป็นการรวมพลังการเปลี่ยนแปลง 3 ประการเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือยุคผู้บริโภครวมพลังการมีส่วนร่วมนะคะยุคของการเปลี่ยนแปลงทางโลกาภิวัตน์และการตลาดเชิงวัฒนธรรมนะคะและยังรวมไปถึงยุคเศรษฐกิจสังคมสร้างสรรค์นะคะและการตลาดเชิงจิตวิญญาณด้วยนะคะถือว่ายุคนี้เนี่ยเกิดการตลาดแบบพวกพ้องมีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มความคิดสร้างสรรค์ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะต่อมายุค 4.0 ซึ่งถือว่าเป็นยุคปัจจุบันนี้ซึ่งมีการแข่งขันกันมากขึ้นนะคะเป็นยุคที่เน้นการเปิดกว้างทางความคิดแล้วก็มีการมีส่วนร่วมต่างๆของผู้ใช้บริการมากขึ้นนะคะเป็นยุคที่รวมความแตกต่างทั้งหลายแหล่นะคะซึ่งเราเรียกว่า Social Media Marketing นะคะเป็นยุคของการตลาดสังคมออนไลน์นั่นเองนะคะซึ่งลักษณะนี้เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นยุคเศรษฐกิจแบบดิจิทัลที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารให้ล้ำหน้ายิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการซื้อขายสินค้าและบริการทำอย่างไรให้สะดวกไร้พรมแดนมากที่สุดกับลูกค้าของเรานะคะก็คือว่าในเรื่องของเครื่องมือก็จะมีการปรับเปลี่ยนอย่างเช่นนะคะมีการเชื่อมโยงการตลาดแบบออนไลน์กับแบบออฟไลน์นะคะที่เราเรียกว่าเป็นแบบ No Line นะคะอีกทั้งยังมีการเชื่อมโยงการขายหน้าร้านแบบออนไลน์ด้วยนะคะจะเปิดร้านค้าหน้าร้านหรือจะทำหน้าร้านที่เป็นแบบออนไลน์ให้มันเป็น2ช่องทางที่เราเรียกว่าเป็น Omni Channel นะคะลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องมีการบริหารจัดการข้อมูลของลูกค้าในระบบการตลาดที่เป็นแบบอัตโนมัตินะคะอีกทั้งก็อาจจะมีการลักษณะที่ว่าสร้าง Facebook สร้าง Line IG หรือ Instagram นะคะเพื่อที่จะเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะคะแล้วก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทราบนะคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยค่ะเราถือว่าถ้าเราเข้าใจในเรื่องของหลักการพื้นฐานของการตลาดในแต่ละยุคแล้วว่าควรให้ความสำคัญกับอะไรเป็นหลักนะคะก็ถือว่าธุรกิจสตาร์ทอัพน่าจะเริ่มต้นได้ด้วยดีค่ะนะคะ